สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ในยุโรปและค่ะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะคะ เริ่มกันที่ผลการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งลงสนามกันแค่หนึ่งคู่นะคะ อาลาเบสเปิดบ้านชนะกรานาดาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราโยบาเยกาโนเสมอกับบาร์เซโลนา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง บาเลนเซียเสมอเซลตาบิโกไร้สกอร์นะคะ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่เคตาเฟ่เปิดบ้านเฉือนชนะอัลเมเรียไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง แอตเลติโกมาดริดชนะมายอร์กา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บียาร์เรอัลชนะโอซาซูน่า สาม ประตูต่อ หนึ่ง โซเซดาดเฉือนชนะเซบียา สอง ประตูต่อ หนึ่ง กาดิสเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์ ประตูต่อ สาม เบติสชนะลาสพามัส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งลงทำการแข่งขันกันแค่คู่เดียวนะคะ คิโรนาเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติกบิลเบา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ กันค่ะ โดยหลังจากที่เรอัลมาดริดสามารถเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จและคิโรนาทำได้แค่เสมอนะคะ ก็ส่งผลให้เรอัลมาดริดนั้นขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้ง จากการมี สามสิบห้า แต้มค่ะ โดยลงแข่งไป สิบสี่ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะคะ ซึ่งเท่ากันกับคิโรนาแต่ว่าประตูได้เสียมาดริดดีกว่า ส่วนแอตเลติโกมาดริดซึ่งลงแข่งไปเพียงแค่ สิบสาม นัดนะคะ มีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้ม เท่ากันกับบาร์เซโลนาอันดับที่ สี่ ค่ะส่วนทางด้านของแอตเลติกบิลเบาอันดับที่ ห้า นะคะ มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มเท่ากันกับเรอัลโซเซดาแต่ว่าประตูได้เสียบิลเบาดีกว่า อันดับที่ เจ็ด เรอัลเบติส มี ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับที่ แปด เกตาเฟ่ มี สิบเก้า แต้มนะคะ ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ เก้า ราโยบาเยกาโน อันดับที่ สิบ บาเลนเซีย ซึ่งมี สิบเก้า แต้มเท่ากันละค่ะ แต่ว่าประตูได้เสียนั้นแตกต่างกันนะคะ โดยเคตาเฟ่นั้นทำได้ดีที่สุดละค่ะ ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ ลาสพามัส มี สิบแปด แต้ม อันดับที่ สิบสอง บียาเรอัล มี สิบห้า แต้มเท่ากันกับอาลาเบส อันดับที่ สิบสาม ส่วนอันดับที่ สิบสี่ โอซาซูน่า มี สิบสี่ แต้ม อันดับที่ สิบห้า เซบียาค่ะ ซึ่งตอนนี้ลงทำการแข่งขันไปเพียงแค่ สิบสาม นัดนะคะ มีอยู่ สิบสอง แต้ม อันดับที่ สิบหก กาดิส แข่ง สิบสาม นัด มี สิบ แต้ม อันดับที่ สิบเจ็ด มายอร์กา ลงแข่ง สิบสาม นัด มี เก้า แต้มนะคะ ส่วนเซลตาบิโก อันดับที่ สิบแปด มี แปด แต้ม กรานาดา อันดับ สิบเก้า มี เจ็ด แต้ม และอัลเมเรีย อันดับที่ ยี่สิบ มี สาม แต้มค่ะ ไปอัปเดตตำแหน่งดาวซัลโวสำหรับลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิ สามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ กันนะคะ อันดับที่หนึ่งเป็นทางด้านของจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดที่ยิงไปได้ สิบเอ็ด ประตู อองตวนกริสมันจากแอตเลติโกมาดริดค่ะยิงไป เก้า ประตู บอค่ามาโยโรจากเฮตาเฟ่ค่ะยิงไป แปด ประตูเท่ากันกับเคราร์ดโมเรโนจากบียาร์เรอัลซึ่งยิงไป แปด ประตูเช่นกันและอันเต้บูดิมีนะคะจากโอซาซูน่ายิงไป เจ็ด ประตู จากนั้นไปดูกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โคโลนเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โวล์ฟบวกชนะไลซิก สองหนึ่ง นะคะ เบรเมนเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์ ประตูต่อสาม ในขณะที่อูนิโอนเบอร์ลินเสมอกับเอาส์บวก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เช่นเดียวกันกับไฟบวกแหละค่ะที่เสมอกับดาร์มสตัดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะมึนเช่นกลัดบักไป สี่ ประตูต่อสอง แฟรงก์เฟิร์ตแพ้สตุตการ์ด หนึ่ง ประตูต่อสอง คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไฮเดนไฮม์เสมอกับโบคุมไร้สกอร์นะคะ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ขณะที่โฮเฟนไฮม์เปิดบ้านเสมอกับไมน์ ศูนย์ห้า ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ สิบสอง ทุกทีมลงแข่งขันเท่ากัน สิบสอง นัดนะคะ จ่าฝูงของตารางคะแนนตอนนี้เป็นทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมี สามสิบสี่ แต้มค่ะ โดยชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง นะคะ ส่วนอันดับที่สอง บาเยิร์นมิวนิกมี สามสิบสอง แต้มจากการลงแข่ง สิบสอง นัดชนะ สิบ เสมอ สอง และยังไม่แพ้ใครค่ะ ขณะที่สตุตการ์ดอันดับที่สามมี ยี่สิบเจ็ด แต้มนะคะ แข่ง สิบสอง นัดชนะ เก้า และแพ้ สาม ส่วนดอร์ทมุนด์อันดับที่สี่ มี ยี่สิบสี่ แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สอง แอร์เบไลซิกค่ะ อยู่อันดับที่ห้า มี ยี่สิบสาม แต้มนะคะ ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สาม ส่วนฮอฟเฟนไฮม์อันดับที่หก มี ยี่สิบ แต้ม ในขณะที่อันดับที่เจ็ดค่ะ เป็นทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ มี สิบแปด แต้ม อันดับแปด วอล์ฟบวก มี สิบหก แต้ม ไฟบวกอยู่อันดับที่เก้าของตารางนะคะ มี สิบห้า แต้ม เอาส์บวกอยู่อันดับที่สิบ มี สิบสี่ แต้มค่ะ ขณะที่อันดับ สิบเอ็ด เป็นทางด้านของมึนเช่นกลัดบัก มี สิบสาม แต้มนะคะ เวเดอร์เบรเมน อันดับ สิบสอง มี สิบเอ็ด แต้มเท่ากันกับอันดับ สิบสาม คือไฮเดนไฮม์ค่ะ อันดับ สิบสี่ โบคูมี สิบ แต้ม อันดับ สิบห้า ดามสตัด เก้า แต้มนะคะไมล์ค่ะ อยู่อันดับที่ สิบหก มี แปด แต้ม ในขณะที่อูนิโอนเบอร์ลินอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางมี เจ็ด แต้ม และโคโลนอันดับที่ สิบแปด มี หก แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ แฮร์รี่เคนค่ะ จากบาเยิร์นมิวนิกยิงไป สิบแปด ประตู ตามมาด้วยแซอูกิราซีจากสตุตการ์ดยิงไป สิบห้า ประตู ลูอิส โอเปนดาจากแอเบไลซิกนะคะ ทำไป เก้า ประตู เท่ากันกับโยนัส โอเดอร์วิน จากวอฟบวกที่ทำไป เก้า ประตู และเลรอย ซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิกยิงไป แปด ประตู จากนั้นไปดูกันที่ผลการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซาแลนิตาน่าเฉือนชนะลาซิโอไป สอง ประตูต่อหนึ่ง อาตาลันตาแพ้นาโปลี หนึ่ง ประตูต่อสอง และเอซีมิลานเฉือนชนะฟิออเรนติน่าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กายารีเสมอกับมอนซ่า หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โฟรซิโนเน่เฉือนชนะเจนัว สอง ประตูต่อหนึ่ง เอมโปลีแพ้ซาซูโอโล สาม ประตูต่อสี่ โรม่าชนะอูดิเนเซ่ สาม ประตูต่อหนึ่ง และยูเวนตุสเสมอกับอินเตอร์มิลาน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ไปดูผลคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวโรนาเสมอกับเลเช่ สอง ประตูต่อสอง และโบโลญญาชนะโตริโน สอง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะ จ่าฝูงเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานมีอยู่ สามสิบสอง แต้มจากการลงแข่ง สิบสาม นัด ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนยูเวนตุสตามมาเป็นอันดับที่สองค่ะ มี สามสิบ แต้ม จากการชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ส่วน เอซีมิลานอันดับที่สามนะคะ มี ยี่สิบหก แต้มค่ะ ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สาม นาโปลีอันดับที่สี่ มี ยี่สิบสี่ แต้ม ลงแข่ง สิบสาม นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สาม นะคะ ขณะที่อันดับที่ห้าค่ะ โรม่ามี ยี่สิบเอ็ด แต้มเท่ากันกับโบโลญญาอันดับที่หก แต่ว่าประตูได้เสียทางด้านของโรม่าทำได้ดีกว่า อันดับที่เจ็ด อตาลันตานะคะ มี ยี่สิบ แต้ม เท่ากันกับอันดับที่แปด คือฟิออเรนติน่าค่ะ ส่วนอันดับเก้า มอนซามีอยู่ สิบแปด แต้ม เท่ากันกับโฟรซิโนเน่อันดับที่สิบ ในขณะที่ลาซิโออยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางมี สิบเจ็ด แต้มนะคะ ส่วนโตริโนอันดับ สิบสอง มี สิบหก แต้ม อันดับ สิบสาม เลเช่มี สิบห้า แต้ม เท่ากันกับซาซูโอโลอันดับที่ สิบสี่ ส่วนเจนัวอันดับที่ สิบห้า มี สิบสี่ แต้มค่ะ อูดิเนเซ่อันดับ สิบหก มี สิบเอ็ด แต้ม อันดับ สิบเจ็ด กายารีมี สิบ แต้ม เท่ากันกับอันดับ สิบแปด เอมโปลีนะคะ ส่วนเวโรนาอันดับ สิบเก้า มี เก้า แต้ม และซาแลนิตาน่าอันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ แปด แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสาม นำมาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ เลาตาโร มาติเนส จากอินเตอร์มิลานทำไป สิบสาม ประตู ตามมาด้วยทางด้านของโดเมนิโก เบราดีจากซาซูโอโลทำไป เจ็ด ประตู เท่ากันกับโอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลาน ส่วนอันเดรียโคปานีจากมอนซาทำไป หก ประตู เท่ากันกับนิโคลัสกอนซาเลสจากฟิออเรนติน่า ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนและอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ